ยุคนี้เป็นยุคที่ผมต้องพูดว่าการเข้าถึงมหาปัญญาเนี่ยเป็นเรื่องง่ายกว่ายุคที่ผ่านมา แต่เราทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยาก พอเราไปคิดอะไรซับซ้อน ไปคิดอะไรให้มันวุ่นวาย เหมือนกับสื่อในโทรศัพท์มือถือ มันมันไหลเร็วมาก ฟีดมันไหลเร็วมากนะครับ แล้วถ้าเราไปจิ้มเรื่องอะไรเนี่ยมันก็จะตามพวกมา แล้วส่วนใหญ่เนี่ยเราจะคุ้นเคยกับเรื่องที่เป็นด้านลบใช่ไหมมันก็จะตามกันมาหมดเลยเนี่ย แล้วมันก็จะเร็วมาก มันทำให้เรารู้สึกว่าเราเราไหลลื่นไปกับความเร็วของความคิด เอาง่ายผมสังเกตดูนะไม่ว่าตอนที่ผมอยู่อุบลหรือว่าอยู่กรุงเทพเนี่ย เดี๋ยวนี้เอาแค่ว่าคนขับรถมอเตอร์ไซค์นะดูโทรศัพท์มือถือมากกว่าดูทาง ทั้งๆที่ยุคนี้เป็นยุคที่การเข้าถึงมหาปัญญาเนี่ยต้องพูดแบบนี้ว่าโคตรง่าย แต่พอสื่อที่มันทำให้เราเปลี่ยนพฤติกรรมเนี่ยเรื่องง่ายเลยกลายเป็นยาก ทั้งที่โอกาสดีที่สุดมันมาถึงเราแล้ว แต่เราคว้ามันไม่ได้ เพราะไม่รู้จักวิธีคว้าโอกาส มันเลยไม่ได้เป็นคนที่ได้รับโอกาส เพราะสิ่งต่างๆทำให้เราไม่มีสติ พอเราไม่มีสติเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ เราก็เลยไม่ไม่รู้สึกตัว พอในหน้าโทรศัพท์มือถือเนี่ย มันมีความรู้เยอะมากๆเลย เราก็อยู่กับความรู้สึกว่าเราไม่ค่อยรู้อะไร ยิ่งตอนนี้มี ChatGPT เนาะเวอร์ชั่นใหม่เนี่ย ผู้บริหารหลายคนเขาบอกว่าเขาใช้มือถือใช้ ChatGPT เวอร์ชั่นใหม่เนี่ย ซึ่งเขามีเวอร์ชั่นแบบ ซี อี โอ ด้วย แบ่งตามระดับข้อมูล จ่ายรายเดือนมากกว่า ข้อมูลที่ได้ก็จะคัดกรองมีความแม่นยำสูงขึ้น มี เอ ไอ เป็นเลขาส่วนตัวละ สิ่งเหล่านี้มีประโยชน์ต่อมนุษย์ แต่สิ่งที่ต้องมาก่อน เราต้องรู้จักตัวเราให้ท่องแท้ก่อน ซึ่งมหาปัญญาเนี่ยมันจะเชื่อมโยงกับตัวตนที่ท่องแท้เนี่ย แต่ถ้าไม่มีคำว่าสติ คุณฝึกสมาธิเพราะอยากรวย ทันทีที่นั่งสมาธิ ก็จะนั่งสมาธิด้วยความจน คำว่าอยากคือเครื่องกั้นระหว่างความมีกับไม่มี เพราะไม่มีจึงอยากมี ยิ่งอยากมีมากๆ ยิ่งทุกข์ เพราะไม่รู้วิธีการที่จะได้มา วิธีการไหนที่เขาบอกว่าจะทำให้ได้ ก็ทำสิ่งนั้น พอมันวางความอยากไม่เป็น เพราะฝึกสติน้อย ไม่รู้ตัวว่าขณะนี้เราคิดเรื่องอะไรอยู่ พอการดำเนินชีวิตมันไม่มีสติเนี่ยนะครับ มันก็เลยไม่รู้ตัว เพราะสติจะทำให้เรารู้ และสภาวะการรู้เนี่ย มันเป็นสภาวะแรกเลย ที่จะนำไปสู่ความมั่งคั่ง